แฮกสมองดึงดูดรักใหม่ ปรับความคิดค่ะ ปล่อยวางอดีตให้หมด อดีตที่เราเคยผ่านมา มันผ่านไปแล้ว ให้มีเป้าหมายในอนาคต ว่าเรานั้นมีค่าเลอค่าคู่ควรกับคนรักใหม่ คนรักใหม่เราชอบแบบไหนให้เราคิดแบบนั้น คิดซ้ำๆซ้ำให้สมองได้จำว่าคนรักใหม่เราเป็นคนหน้าตาดี นิสัยดี รักเรามาก มีอะไรก็แบ่งปันช่วยเหลือกัน อยู่ด้วยกันและมีความสุข มีความสัมพันธ์และมีความสุข ให้เราคิดซ้ำๆบ่อยๆ ถ้าอยากได้เร็วนะคะ ให้นั่งสมาธิตอนเช้า ตื่นขึ้นมานั่งสมาธิค่ะ ให้จิตว่างเปล่า แล้วเราก็เติมเต็มคนรักของเราลงไป เมื่อจิตเราว่างนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวคนรักที่เราอยากได้ก็จะมาหาเราเอง ก่อนนอนก็ทำอีกนะคะ ทำให้จิตเราว่าง แล้วเราก็เอาคนรักเรามาเติมเต็มขณะที่จิตเราว่างนั่นแหละค่ะ ไม่นาน เดี๋ยวสมองเราก็จำภาพสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราอยากได้ แล้วเราก็จะเจอคนรักตามที่เราคิดตามที่ใจเราปรารถนา เพราะสมองเราจำสิ่งที่ดีๆของคนรักเราไว้นะคะ นั่นแหละคือสิ่งที่คู่ควรกับเรานะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Dr.Darling ด้วยค่ะ รักทุกคนนะคะ